เอานะพี่ๆทุกคนตอกกินไอติมป้าป๋าทำให้
ไอติมพี่ ไอติมสาลี่
สาลี่ผสมนม
นมแพะ
นมแพะแล้วก็โยเกิร์ต
ตีใส่กัน
ตอก
โยเกิร์ตนี่คือโยเกิร์ตที่หมากินได้นะ ไม่ใช่โยเกิร์ตคนโยเกิร์ตหมา
ตอกฟินมาก
ก็คือทำกับมือ เดี๋ยวเอาไปให้3ตัวนั้นลองกินบ้าง ว่าเขาจะกินกันไหม แต่ต้องเป็นวันพรุ่งนี้
โอ้ยวันนี้คืนเดียวตอกก็กินหมดแล้วเนี่ย
ไอติม มันก็อร่อยดีนะมันอร่อยดีนะ
มันจะมีเปรี้ยวหวานหวานในนั่นสาลี่
หวานสาลี่แล้วก็ได้นมแพะ มันก็จะได้จากนมแพะ
อ่ะ ป้าป๋ากินด้วยอ่ะต่อตอก
อร่อย อร่อย กินขี้ปากไปก่อน มันได้สาลี่ สาลี่เป็นผลไม้ที่ข้าวตอกชอบกินมากเลยนะพี่ๆสาลี่สีทองอ่ะข้าวตอกชอบมากแต่เป็นแอปเปิลอ่ะข้าวตอกไม่กินแอปเปิลนะพี่ๆตอกแตกไม่กินแอปเปิลกินสาลี่แล้วก็กินอะไรนะฟักทองหนึ่งบักอื้ออ่ะ มันกินหนึ่งบักอื้อกินเล่นๆนะ กินแบบกินเล่นๆ เราทำเมื่อตอนเย็นนะใช้งานได้เลย คือเรามีตู้ที่แบบว่า work มาก
วันนี้ก็หมด
หมดไหม โอ้โห ดังเดินเปลี่ยนมือได้ปะ กินดีขนาดนี้คือ มีสาลี่ของโปรดแล้วก็มีนมแพะ แซ่บขนาด เสียงกัด มันบ่มุนนะมันเป็นก้อนเป็นก้อนเลย เอาบ่เอาของ กัดเอง โอ้แซ่บค่ะ
คนอันนั้นที่น่ะ เออ
มันหลุดแล้วเนี่ย
วางใส่มันไม่ได้หรอ
เนี่ยเหรอ
อืม
มีอาหาร มีข้าวอยู่กินข้าวยังไม่หมด พอ